สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปันธิตามควิมาน รหัสนักศึกษา หกสี่สี่หนึ่งแปดหกศูนย์ห้าสี่ กำลังศึกษาอยู่คณะครุศาสตร์การศึกษาประถมวัยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวกัลยาคองจันทร์ รหัสนักศึกษา หกสี่สี่หนึ่งแปดหกศูนย์สี่สี่ กำลังศึกษาอยู่คณะครุศาสตร์ การศึกษาปฐมวัยค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำ สิบหก ท่า Brain Gym นะคะ เพื่อพัฒนาสมองนะคะ เริ่มกันที่ท่าที่หนึ่งเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ต่อไปเราจะใส่กับจังหวะเพลงนะคะ โดยเราจะใช้เพลง
กากากา เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปลาปู กากากา เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปลาปู
ค่ะ ก็จะให้เด็กมีสมาธิในการทำงานทางด้านร่างกายเพื่อส่งเสริมทำให้เด็กมีร่างกายที่แข็งแรงค่ะ
พวกเราสองคนขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาชม หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย พวกเราขอขอบคุณค่ะ
ตาก็จ้องแลมอง